สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว Socialcam ทุกๆคนนะคะ ก็วันนี้ค่ะแพมมีเรื่องราวจะมาฝากเพื่อนๆ แล้วก็มาอ้อนๆเพื่อนๆนิดนึง นั่นก็คือเกี่ยวกับโครงการ Oishi MC Search Generation ที่ 3 นั่นเองที่แพมได้เข้าไปประกวดนะคะ ก็แพมก็เข้ามาในรอบ 40 คนแล้วใช่ไหมถ้าเกิดว่าใครได้ติดตามรายการ The Mission Project ปฏิบัติการมันดันเกิดทางช่อง 5 นะคะทุกวันเสาร์บ่าย3โมงครึ่งถึง4โมงนั่นเอง ก็หลังจากโครงการนี้เนี่ยพี่ๆทีมงานค่ะ ก็ได้ทำการคัดเลือก 12 คน ที่จะมาร่วมลุ้นว่าใครเนี่ยที่จะได้เป็น OJ ประจำสถานี OE Chic Radio โอโหซาซึ่งเป็นเรดิโอออนไลน์ของเครือ Oishi Group นั่นเองค่ะ แล้วก็แพมเนี่ยก็ได้เป็นหนึ่งในนั้น หรือว่าหนึ่งในผู้โชคดีนั่นเองก็คือ ก็ตั้งใจแหละตอนออดิชั่น <laughs> แต่ว่าก็คิดว่าโชคดีมากๆนะคะที่ได้โอกาสนี้มา แล้วก็คิดว่าอยากจะฝากขอให้เพื่อนๆเนี่ยช่วยเข้าไปเป็นกำลังใจให้แพมค่ะ นั่นก็คือเข้าไปโหลดแอปพลิเคชันนี้นะคะ ผ่านทาง Android หรือว่า App Store ก็ได้ค่ะ เข้าไปโหลดแล้ว search คำว่า O E Chic O H แล้วก็ตัว E นะคะ แล้วก็ CHIC O E Chic แล้วเพื่อนๆก็จะเจอไอคอนค่ะที่เขียนว่า O E Chic Radio โอโหซาทีนี้เนี่ยเพื่อนๆก็ดาวน์โหลดมาใช่ไหมแล้วก็รอฟังแพมจัดรายการคู่กับน้องก้าวนะคะ ทุกวันอาทิตย์เที่ยงถึงบ่าย3โมงเย็นแล้วก็ส่วนวิธีโหวตเนี่ยจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวแพมจะมาอัปเดตให้ฟังกันอีกทีนะคะ ส่วนยังไงตอนนี้เนี่ยแพมก็ขอฝากแอปพลิเคชันนี้ให้เพื่อนๆไปโหลดมาเก็บไว้ก่อน แล้วก็รอฟังแพมจัดรายการครั้งแรกในวันพรุ่งนี้นะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้แพมด้วยนะ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆคนอื่นด้วยนะคะ แต่ว่าโหวตให้แพมนะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ บ๊ายบาย โออีชิคเรดิโอโอโหซ่า โอเจ PäMMIkö รออยู่นะคะ บ๊ายบาย